พระมหาไพรวัลย์ สิบแปด ปีในสมณเพศ สรุปเหตุการณ์ก่อนสึก สาม ธันวาคม พระมหาไพรวัลย์ วรวัณโณ พระนักเทศน์ ผู้เผยแผ่คำสอนของพุทธศาสนา แนวบันเทิง ลาสิกขาแล้วเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ที่วัดสระเกศ พระนักเทศน์แห่งวัดสร้อยทอง จังหวัดนนทบุรี ผู้นี้กลายเป็นที่จับตามองจากสังคม รวมถึงคณะกรรมาธิการ การศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร ที่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสม และความสำรวมในฐานะพระสงฆ์ ระหว่างการการออกอากาศสด การสอนธรรมะผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะตั้งแต่การไลฟ์สดคู่หรือ battle กับพระมหาสมปอง ตาลปุตโต จากวัดเดียวกันเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ เพจ เฟซบุ๊ก ของอดีตพระมหาไพรวัลย์ ซึ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็น ไพรวัลย์วรรณบุตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ได้โพสต์ภาพพิธีลาสิกขาต่อพระมหานพันธ์ ณัฐพัทโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศ ซึ่งเป็นพระนักเทศน์ที่เขาให้ความเคารพและสนิทสนมกัน โดยมีพระมหาสมปองร่วมเป็นพยาน อีกโพสต์หนึ่งเป็นภาพนายไพรวัลย์สวมเสื้อยืดสีขาว และนุ่งสโลงสีแดง ใส่นาฬิกาและสะพายย่าม พร้อมคำบรรยายว่า เริ่ม และยังมีภาพนายไพรวัลย์และมารดาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาบรรยายว่าแม่กำลังเตรียมเข้ารับการผ่าตัด การสึกในวันนี้เกิดขึ้นเร็วกว่ากำหนดการเดิม ที่พระมหาสมปองให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ว่าพระมหาไพรวัลย์จะสึกในวันที่ สี่ หรือวันที่ ห้า ธันวาคม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจสุดท้ายในฐานะพระสงฆ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ไทม์ไลน์ปมลาสิกขาจนความไม่เป็นธรรมในวงการสงฆ์ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระมหาไพรวัลย์กล่าวถึงการสึกของเขาอย่างเป็นทางการครั้งแรกทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ คืนวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งวันต่อมาถูกโพสต์บน YouTube ในชื่อพระมหาไพรวัลย์สึกแน่ หากสังฆะไร้ความเป็นธรรม พระมหาไพรวัลย์ระบายความในใจหลายเรื่องและยังลั่นวาจา เตรียมลาสิกขาหลังจากรู้ว่าพระราชปัญญาสุทธีรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง ซึ่งเป็นพระอาจารย์ผู้ให้วิชาที่เคารพเหมือนบิดามารดา จะไม่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าอาวาส เนื่องจากตัวของเขา พูดด้วยความสัตย์ตรงนี้ ณ วินาทีนี้ ยืนยันอีกครั้งว่า ถ้าเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาสุทธีไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง อาตมาภาพ พระมหาไพรวัลย์ ขอลาสิกขาฮะ นี่เป็นความธรรมจากที่หนึ่ง ไปเจอความเป็นธรรมอีกที่หนึ่ง ไม่เอาฮะ พระมหาไพรวัลย์ร่ำให้ขณะพูดถึงช่วงเวลาที่กอดแม่เป็นครั้งสุดท้าย ในคืนก่อนบวชเมื่อ สิบแปด ปีก่อน และขณะนี้แม่ของพระกำลังรักษาตัวจากมะเร็ง พร้อมยืนยันว่าหากลาสิกขาไปแล้ว จะเป็นอุบาสกที่ดี กลับไปทำหน้าที่ดูแลแม่ อาจจะประกอบอาชีพเกษตรกร และยินดีพูดถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอย่างตรงไปตรงมายิ่งกว่าขณะดำรงสถานะสงฆ์ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากเลี่ยงตอบคำถามสื่อมวลชนถึงความเป็นไปในการสละสมณเพศยาวนานเกือบเดือนในที่สุดพระมหาไพรวัลย์วัย สามสิบ ปีก็ส่งสัญญาณผ่านแฟนเพจซึ่งมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งล้านเก้าแสน คนว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ด้วยการลบคำว่าพระออกจากชื่อของตัวเอง Facebook Fanpage พระมหาไพรวัลย์ถูกเปลี่ยนเป็นไพรวัลย์วรรณบุตรพร้อมโพสต์ข้อความชวนคิดอย่างเช่น ใกล้จะได้สลัดปลอกคอแล้วสินะ ขอบคุณพระศาสนาที่มอบทุกอย่างให้กับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งคนนี้ตลอดเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมาขอบคุณข้าวน้ำจากศรัทธาของญาติโยมทุกคน นอกจากนี้ยังมีข้อความขอบคุณพระมหาสมปองวัดสร้อยทองและพระมหานายพันธ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศ ราชวรมหาวิหารในฐานะครูบาอาจารย์และพี่ชายสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความเคลื่อนไหวของพระสงฆ์ไพรวัลย์ในโลกออนไลน์ทำให้สื่อมวลชนหลายสำนักไปปักหลักที่วัดสร้อยทองในเช้าวันรุ่งขึ้น ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เพื่อขอความชัดเจนในสถานะของพระนักเทศน์ขวัญใจคนรุ่นใหม่ ทว่าไม่มีโอกาสได้เจอตัว มีเพียงพระสงฆ์ผู้พี่ออกมารับหน้าผู้สื่อข่าวแทน ในระหว่างนั้น พระมหาสมปองต่อสายวิดีโอคอลพูดคุยกับพระมหาไพรวัลย์ ซึ่งปลายสายฝากบอกสื่อมวลชนว่าไม่ต้องรอ เพราะไม่ได้อยู่วัด และอนุญาตให้พระมหาสมปองบอกข้อมูลแก่สื่อมวลชนทุกเรื่อง แล้วก็เป็นพระมหาสมปองที่ออกมาแถลงแทนว่าพระน้องร่วมวัดเตรียมสึก โดยระบุว่าสาเหตุหลักมาจากประเด็นความอยุติธรรมในวงการสงฆ์และการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง โดยคาดว่าพระมหาไพรวัลย์จะลาสิกขาในวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม ที่กำลังจะถึงนี้ หลังจบงานร่วมกันที่จังหวัดเชียงใหม่ และยังกล่าวเพิ่มเติมว่าทั้งสองถูกสั่งห้ามทำเฟซบุ๊กคู่กันทุกวันศุกร์ แต่เหมือนโดนหลอกให้นิ่ง ไม่ให้พูด ซึ่งงดไปได้ได้สองสัปดาห์ ก็ไม่ไหว พระสงฆ์กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลได้อย่างไร พระมหาไพรวัลย์ผู้สอบเปรียบธรรมเก้าประโยคได้ตั้งแต่เป็นสามเณรและกำลังทำด็อกเตอร์สาขาวิชาสันติศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปัจจุบันกลายมาเป็นพระนักเทศน์ที่เป็นที่นิยมบนโลกโซเชียลสูงสุดในช่วงปลายเดือนสิงหาคม หลังไลฟ์สดสอนธรรมะผ่านเฟซบุ๊กแล้วมีญาติโยมโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศจากกลุ่มจ๊อกจ๊อกเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยรับส่งมุกหยอกล้อแกงพระสงฆ์กันอย่างสนุกสนานจนเกิดเป็นกระแสข้ามแพลตฟอร์มไปยังชุมชนทวิตเตอร์ด้วย หลังเป็นกระแสต่อเนื่องมาหลายวัน พระมหาไพรวัลย์ได้จัดประชันไลฟ์สดสนทนาธรรมะกับพระมหาสมปอง พระพี่น้องร่วมวัดสร้อยทอง ตามคำเรียกร้องของชาวเน็ตในคืนวันที่ สาม กันยายน สร้างปรากฏการณ์มีผู้รับชมไลฟ์เฟซบุ๊กในเพจ พระมหาไพรวัลย์ วรวรรณโน สูงสุดพร้อมกันมากกว่า สองแสน คน รวมถึงมีเพจทางการของบรรดาคนดัง สำนักข่าว และสินค้าแบรนด์ต่างๆ เข้ามาร่วมคอมเมนต์ เพื่อโปรโมท และสร้างยอด engagement ให้เพจของตัวเองเป็นจำนวนมากโดยไม่ได้นัดหมาย ไลฟ์ประชันธรรมะดังกล่าว ได้กระแสตอบรับดีเกินคาด จนพระมหาไพรวัลย์ได้รับนิมนต์เชิญไปร่วมพูดคุยในรายการต่างๆ มากจนถึงกับโพสต์ข้อความว่า สภาพ คิวสนทนาธรรม แน่นมาก อันนี้ไม่ได้ขิงนะ โดยก่อนหน้านี้ พระมหาไพรวัลย์ดำเนินรายการ ทำไปเรื่อย บน YouTube ช่อง พระมหาไพรวัลย์ วรวรรณโน มายาวนานกว่าปีแล้ว และเคยเป็นกระแสในโลกอินเทอร์เน็ต ช่วงหนึ่งระหว่างที่ลงพื้นที่ร่วมกับหมอปลา หรือนายจิรพันธ์ เพชรขาว เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่จังหวัดสกลนคร ที่ต้องเผชิญกับความลำบาก เนื่องจากถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นผีปอบจนต้องถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน รวมศัพท์ตาร์ที่พระสงฆ์เอามาเผยแพร่ นอกจากนี้ลีลาการเทศนาธรรมที่ถูกใจคนรุ่นใหม่แล้ว พระมหาไพรวัลย์ยังขึ้นชื่อเรื่องการใช้ศัพท์วัยรุ่น โดยเฉพาะศัพท์ที่ใช้ในวงการผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ จากกลุ่มต่างๆ แม้จะไม่ได้เป็นผู้คิดค้น หรือบัญญัติศัพท์เหล่านี้ขึ้นเอง บี บี ซี ไทย รวบรวมคำศัพท์และความหมายเบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง พศ คือ พี่สาว เพื่อนสาว ในกรณีนี้หมายถึง พระสงฆ์ สอง เดรสส้ม คือ จีวรพระ สาม สภาพ คือ เป็นไปตามสภาพอย่างที่เห็น สี่ ตุย สู่ขิต คือ ตาย เสียชีวิต สู่สุคติ ห้า ไหว้สา คือ กราบไหว้ เรียนเชิญ ทำความเคารพ ในกรณีนี้หมายถึงนมัสการ หก ปัง จึ้ง คือ ดีงาม เลิศ เจ็ด ตาด คือ ดีงามที่สุด เลิศที่สุด แปด แกง แกงหม้อใหญ่ คือ แกล้ง หลอกให้เชื่อ เก้า จะเทย คือ กระเทย กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ สิบ ชาวจ๊อก คือ ลูกเพจ หรือสมาชิกกลุ่มจ๊อกจ๊อก